ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกันแต่เช้าเลยนะครับเพราะวันนี้ ได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนผ่านโครงการคนละครึ่งในรอบ พิเศษนะครับผมในรอบที่2รอบเก็บตกนะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่20นะครับมกราคมปี64รัฐได้เปิดให้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งอีก1ล้านกว่าท่านเปิดให้ลงทะเบียนกันตั้งแต่เวลาประมาณ6 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับและบัดนี้ก็ได้ปิดให้ลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับในเวลาไม่ถึง10 นาทีนะครับ หลายๆท่านนะครับคงอาจจะเป็นเหมือนผมผมได้ลงทะเบียนไปเวลาประมาณ6 นาฬิกาพอเปิดให้ลงผมก็กดปั๊บ พอกดเข้าไปนะครับผมรอข้อความ OTP เกิน10 นาทียังไม่มาเลยนะครับ หลายๆท่านเป็นเหมือนผมหรือเปล่าครับเข้ามาพูดคุยเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับว่าเอ้ยทำไม รอบนี้OTP มันมาช้ามากนะครับขนาดผมลงตั้งแต่เวลาประมาณ6 นาฬิกายังไม่ได้รับ OTP เลยนะครับซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะได้รับปกตินั่นแหละแต่ตัวผมนะครับและอีกหลายๆท่านไม่ได้รับ OTP เลยนะครับผมอันนี้เป็นเพราะอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาเพื่อแลกเปลี่ยนกันได้นะครับว่า บางท่าน ได้รับ OTP เร็วเพราะอะไรหรือมีเทคนิคอะไรใช้อินเทอร์เน็ตอะไร อะไรแบบนี้นะครับผมพิมพ์เข้ามา คอมเมนต์นะครับเป็น ข้อมูลในการลงทะเบียนกันได้นะครับหรืออาจจะเป็น guideline นะครับในอนาคตเผื่อทางภาครัฐเปิดให้ลงทะเบียนกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมใครที่ลงทะเบียนได้แล้วก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่ลงทะเบียนไม่ได้ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ท่านนะครับ สามารถลงทะเบียน รับเงินเยียวยา 3,500 บาทที่ทางภาครัฐเปิดให้ลงทะเบียน ก็คือว่าถ้าใครที่ไม่มีบัตรคนจนแล้วก็ลงทะเบียนคนละครึ่งไม่ผ่านเนี่ยสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เราชนะนะครับผมได้วันที่ 29 เป็นต้นไปนะครับก็คือ 29 มกราคมนี้นะครับไม่ต้องตกใจไปนะครับผมหรือถ้าใครที่บอกว่า อยากได้และลงทะเบียนผ่าน แอปเป่าตังก็คือโอนเงินผ่านแอปเป่าตังท่านสามารถนะครับไปลงทะเบียนผ่านโครงการ เราเที่ยวด้วยกันได้นะครับก็จะได้รับสิทธิ์ ผ่านแอปพลิเคชันเป่าตังเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ ใครที่ต้องการบอกว่าเอ้ยอยากรับเงินผ่านแอปพลิเคชันเป่าตังนะครับผมยังมีอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถ เข้าไปลงทะเบียนรับเงินเยียวยาในครั้งนี้ได้นะครับผ่านโครงการเราชนะนะครับผมถ้าใครบอกว่าต้องการรับเงินผ่านแอปเป่าตังนะครับแต่ถ้าใครที่ บอกว่าเอ้ยอยากจะได้แบบ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ก็ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เราชนะนะครับในวันที่ 29 มกราคมนี้นะครับเปิดให้ลงทะเบียนกันตั้งแต่วันที่ 29 ไม่ต้องรีบนะครับผมสามารถลงทะเบียนได้เรื่อยๆนะครับสำหรับการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะนะครับผม เพราะว่าทางภาครัฐเปิดให้ลงทะเบียนทุกคนนะครับที่มีสิทธิ์ย้ำนะครับ ทุกคนที่มีสิทธิ์ เพราะว่า รอบนี้ไม่เหมือนกับรอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วจะต้องมาคัดกรองว่าอาชีพอะไรตอบคำแบบตอบถามอะไรยังไงรอบนี้ไม่ต้องนะครับรอบนี้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะได้เลยสำหรับคนที่ไม่มีบัตรคนจนและไม่ได้ลงทะเบียนผ่านโครงการคนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกันและไม่มีแอปพลิเคชันเป่าตังนะครับขอชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับ ทุกท่านเลยนะครับที่เป็นแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระนะครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งกับ ผู้ที่ลงทะเบียนผ่านโครงการคนละครึ่งในรอบเก็บตกรอบที่2นี้ไม่ผ่านนะครับซึ่ง หนึ่งในนั้นก็มีญาติพี่น้องของผมด้วยนะครับผมอย่างไรแล้วนะครับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับว่า ใครได้หรือใครลงทะเบียนได้ใครลงทะเบียนไม่ได้อะไรอย่างไรนะครับผมเข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับแต่พูดจาด้วยความสุภาพนะครับอย่ามีการทะเลาะเบาะแว้งหรือด่าทออะไรกันนะครับผมย้ำเลยนะครับผม ช่วยพูดจาในคำที่สุภาพนะครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นสื่อสังคมออนไลน์นะครับ ถ้าพูดจาไม่ดีออกไปแล้วก็ข้อความนี้นะครับก็จะปรากฏชื่อของท่านเองนั่นแหละครับผมไม่ได้ปรากฏชื่อใครนะครับช่วยพูดจากันแบบสุภาพสุภาพด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับในช่วงเช้าเดี๋ยวช่วงสายๆผมจะลงคลิปเรื่องของโครงการเราชนะให้รับชมกันอีกหนึ่งรอบนะครับในประเด็นและหลักเกณฑ์ที่หลายๆท่านสงสัยซึ่งก็มีมากมายนะครับบางท่านนะครับ อาจจะรับทราบข้อมูลมาบ้างแล้วนะครับเมื่อวานนี้แต่อาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะไปเจาะประเด็น แล้วก็แยกส่วนออกมานะครับให้ท่านเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับผมอันนี้ผมเชื่อนะครับว่ามีหลายๆท่านที่ยังไม่ค่อยเข้าใจในรายละเอียดตรงนี้ค่อนข้างจะมากเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมไปชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมแกะออกมาทีละประเด็นทีละประเด็นนะครับว่าโครงการอะไรเป็นอย่างไรการรับเงินการใช้เงินอะไรเพิ่มเติมกันอีกนะครับภายในช่องและรวมไปถึงการกู้เงินของทางธนาคารออมสินและธกส.นะครับในช่วงนี้ก็ หมายถึงว่า2ธนาคารนี้ปล่อย ให้ประชาชนกู้เงินกันอีกแล้วนะครับในรอบที่2นี้นะครับครับและสำหรับโครงการเราชนะนั้นก็จะแบ่งออกเป็น3กลุ่มหลักๆนะครับกลุ่มที่1ก็คือกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนผ่านโครงการคนละครึ่งและโครงการเราเที่ยวด้วยกันกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มของผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนผ่านโครงการอะไรเลยนะครับซึ่งทั้ง3กลุ่มนะครับรายละเอียดปลีกย่อยก็มีกันอีกเยอะแยะมากมายในการจ่ายเงินการรับเงินการใช้จ่ายผ่านร้านค้าที่ รัฐกำหนดไว้นะครับหรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการอันนี้นะครับผมมันยังมีรายละเอียดปลีกย่อยกันอีกเยอะแยะมากมายซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆท่าน คงจะไม่ค่อยเข้าใจรายละเอียดสักเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปชี้แจงรายละเอียดปลีกย่อยให้ท่านได้รับชมกันง่ายๆนะครับผมแบ่งรายละเอียดให้ง่ายขึ้นซอยรายละเอียดให้ง่ายขึ้นนะครับเพราะบางท่านนะครับเป็นผู้สูงอายุเป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะครับหรืออาจจะเป็นลุงป้าน้าอาที่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะไปอธิบายรายละเอียดให้ท่านได้รับชมแล้วก็ เขาเรียกว่าไงอธิบายแบบง่ายๆนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ ผู้ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยววันที่29นี้นะครับผม29มกราเนี่ยทางภาครัฐจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านโครงการเราชนะนะครับผ่านเว็บไซต์ www เราชนะ ซึ่ง ผมเชื่อนะครับมีหลายท่านเลยที่ไม่มีบัตรคนจนและไม่เคยลงทะเบียน ผ่านโครงการคนละครึ่งหรือลงแล้วก็ไม่ผ่านเหมือนรอบนี้นะ ก็สามารถเข้าไป รับชมวิธีการลงทะเบียนได้นะครับรวมไปถึง ลงทะเบียนอย่างไรรับเงินอย่างไรใช้จ่ายเงินอย่างไรอะไรประเภทนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปลง รายละเอียด อธิบายรายละเอียดให้ชัดเจนแล้วก็ อธิบายให้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าข้อมูลตรงนี้มันค่อนข้างจะเข้าใจยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นการแบ่งเขาเรียกอะไรนะครับผมมันเป็นการให้เงินจากทางภาครัฐที่แบ่งออกมาเป็นกลุ่มๆ3กลุ่มซึ่งแต่ละกลุ่มก็มีรายละเอียดที่ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่มีรายละเอียดปลีกย่อยแตกต่างกันไปอีกอะไรประมาณนี้นะครับผมท่านอยู่ในกลุ่มไหนนะครับก็สามารถรับชมได้ตามกลุ่มของท่านเลยนะครับจะได้ไม่งงว่าเอ้ยถ้าผมพูดรวมในคลิปเดียวอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้ท่านสับสนและงงนะครับว่ากลุ่มนั้นได้อย่างนั้นกลุ่มนั้นได้อย่างนี้ท่านก็จะงงกับข้อมูลต่างๆเดี๋ยวผมจะแยกรายละเอียดให้เป็น คลิปหรือทีละกลุ่มไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ